สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ
สบายดีป้าลุงสบายดีพี่น้อง
ตอนนี้สาวพรเก็บผักแหวนพี่น้อง เก็บผักแหวนสิขึ้นกินกับแกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้คาบเที่ยงอีกแล้วพี่น้องขึ้นแต่ดำไห้ดำหน้าเนาะ เสียงเพลงกระตึงนังติงแนงมากแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาจะแห่
เสียงรถแห่เนาะแห่งานบวชพี่น้อง อุ้ยอยากฮอนใช่เด้พี่น้องเอ้ย
แม่แม่
โหนลูกสาวก็ผ่อน จ้าเอ้ยมาผ่อนใช่ไงลูกผ่อนใส่รถแห่นี่ไหม
มวน
พูด เก็บผักแหวนขึ้นไปกินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง
ไปแม่เอ้ย รถอัน
ไหน
รถตู้มาเป็นสาย
บ่
คุณได้นะ เห็นบ่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
ใช่
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง รถตู้ตามหลังมา
เสียงเพลงบ่ได้พี่น้อง <laughs> จอบจอบจอบรถจอบรถแห่
เอาไปแห่นะบอกอีแม่ น่ะเด้นะ เห็นอยู่
ว้าว
อย่าไปอีกอย่าไปอีกหาเบิ่งน้ำ ผู้ ป้าวเฮาบ่เคยเห็นรถแห่ได้นี่ เห็นบ่ รถตู้เป็นสายมา
แห่งานบวชพี่น้องมีงานบวชเนาะ ทางนี้พ่อนใช่เลย เอาพ่อนพ่อนพ่อน รถคันสีขาวๆพี่เนาะ รถแห่รถแห่ รถแห่รถแห่พี่น้อง รถแห่งานบวช ปาดตัว วิ่งผ่านทงหน้าเนาะ คงไปแห่แต่วัดเฮือนหินขึ้นมาบ่จักนี่เนาะ
อืม ไปไปแม่ยัง
ไปเก็บผักอีก เก็บผักยังบ่แล้วมาเบิ่งแต่รถแห่อยู่นี่บ่ได้กินหยังได้เนาะพี่น้อง
โอ้ย ดังเขาดังเขา
เอาไปมาถ่ายทางหน้า โอ้ ถุงขาดเป้ายังมาถ่ายข้างหน้า
โอ้ย ถ่ายทางไหนถ่ายทางหลังนะ
<laughs>
ถ่ายรถแห่ล่ะ เอาไหม
เอายองยอดงามๆมันก็สิไปเอา เก็บผักแวนผักแวนพี่น้องงามแท้ๆนี่ ไปกินกับแกงหน่อไม้ มาก็ขึ้นแต่ดำหน้าเนาะ กินข้าวเที่ยงพี่น้อง อุ้ยผักแหวนกับงัวควายกิน
รถไถก็มีนะแม่ รถจักรก็นำ เพลงใหม่ เขาจะเพลงเขาอะไรแม่
ก็แห่เขาในวัด ในโรงเรียน
เออ คือเสียง เห่ไปทางผู้ ครับผู้
ไปขึ้นมัน
ไปพักคลิป เดี๋ยวมา
ลูกสาวก็ดำนาเก่งพี่น้องเลย ขึ้นพร้อมผู้ใหญ่
สบายดีป่าลุง
ใส่กรุ๊ปแล้วมันนี่เนาะ ดำนาขึ้นพร้อมผู้ใหญ่ ลงก็ลงพร้อมผู้ใหญ่
อยากเขาจะลอย
อยากเข้าจะลอย นี่สะพรเก็บผักแวนพี่น้อง มันบ่อยากงามปานใดเนาะมันทันได้ยามันทันนั้น ทันฮอดงามมันงาม แล้วก็เป็นเบี้ยขึ้น
เดี๋ยวแม่บ่ได้กินพ่ออีแม่ <laughs> ดำใจดำใจดำใจ
มันแดด เดือนนี้แดดจนสิเบิดเดือนเนาะ โหพี่น้อง ยังอยู่วังนั่นแหละเนาะ ยังอยู่แจทางนั้น
สิเบิดหรือสิดำแล้วเลย
ยังบ่ทันแล้ว หน้าไหบักใหญ่
แม่ที่ดำแหล่เลยได้ไหมนะ
แล้วไก่เลยห้อมเขาห้อมเขาเลย
แม่กับอีแม่ก็ดีใจว่าได้ไปดำนาให้น้อยๆน้อยๆเขา บ่เห็น บ่เห็น บ่เห็นบ่อย่างใกล้มาเลยบ่เห็น
เบิ่งในตะกร้านี่ ทำอะไรกิน
ก้อยหนังมื้อนี้
ก้อยหนัง หนังงัว
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
นี่ผักแว่น
ขึ้นมาถ่ายอยู่เทิงเฮตี้ หมอแกง หมอเก่าเจ้าเดิม
<laughs>
หูไม่มี สบายดีพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
พี่สาวเพิ่นเฮ็ดกิน พอสิจบคลิปแล้วมาขอต่ออีกจักหน่อยพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งหม้อแกงหน่อไม้หม้อหูเดียวเจ้าเก่าเจ้าเดิม
แกงหน่อไม้
แซ่บคันหม้อหูเดียวนี่ถ้าหม้อสองหูเราบ่อยากแซ่บปานใด มันบ่ได้ดาดมือมันบ่ได้เลียเนาะ
คันแกงใส่หม้อ มันบ่ได้เลีย
<laughs>
คันแกงใส่หม้อนี่แล้วมันแซ่บโลด
เออ มันได้เลียมือนะมันหม้อดาดมือแล้วก็จะเอามาเลียก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ แซ่บ โอ้คือสิแซ่บ ซอยบางๆหน่อยเด้อเอ้ย
หลุดเอาบ่
ลืดเอา
บ่ได้ก็หลุดเอา
ใจพออยากให้ผักมุนๆไปเลย <laughs> เออผักมุนๆให้น้อยหนึ่งเด้อ
ผักต่างหาก
เออ ผักต่างหากให้มันจ้ำมุนใส่ก่อน
เดี๋ยวปรุงแล้วก่อนจะเอามาผัก
โสน้ำพวกกันแขวดีโพดนี่
อืม
<laughs> แขวอยากกินแต่แนวดีๆนี่
ได้เงินแล้วไปจัดการมันเด้อ
<laughs>
กินหยังก็บ่แซ่บนำหมู่
กินหยังก็บ่แซ่บบ่นัวนำหมู่
แทนกูกินเหมือนน้ำเมื่อคืนกูโต๊ดใส่ห้องแอร์พู
<laughs> นี่ก็ว่า